สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปดูกังหันลมบนเขานะคะ วันนี้เราอยากจะไปเที่ยว บนเขาที่ราบสูงค่ะ นู่นค่ะ นั่นน่ะกังหันลมอยู่บนเขานู่นวันนี้เราจะขึ้นไปดูนะคะ จะพาทุกคนขึ้นไปดูนะคะ พูนน่ะพูนน่ะนั่นนั่นนู่น สวยเนาะ สวยนะเราเข้าใกล้ไป ทุกทีทุกทีแล้วนะคะตอนนี้ เราก็ยังไม่เคยมานะคะเส้นทางนี้แต่เราก็จะมาดูว่าเส้นทางที่ขึ้นไปบนเขาน่ะ ไปทางไหน สวยสวยสวย มีวัวนมด้วยค่ะมีวัวนมด้วยนี่ มีวัวนม โอ้บรรยากาศดีเนาะแถวนี้น่ะ เราก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ ออกนอกสถานที่อีกแล้วค่ะวันนี้ ฝนไม่ตกค่ะก็เลย อยากออกนอกสถานที่ค่ะ เราก็จะขับรถไปเรื่อยๆ พาทุกคนมาชมภูเขา ท้องฟ้า ที่สวยงาม ค่ะทุกคนดูฝั่งนู้นสิ ค่ะเป็นอยู่ตามทิวเขาสวยมากเลยค่ะ นี่สวยไหมสวยไหม นี่เราอยู่ใกล้มากเลยนี่ตรงนี้น่ะ ตอนนี้เรากำลังหาเส้นทางที่จะขึ้นไปข้างบน นู้นนะคะ ข้างบนที่มีกังหันลมนะคะ หมา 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 หมาไม่ยอมหลบถนนเลยอะ มาถิ่นเขาต้อง ขับช้าๆหน่อย โอ้ ท้องฟ้าสวยค่ะ ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสดใสค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก เราก็เลยอยากออกมาชมธรรมชาติ ชมกังหันลม สวยจังเลยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้า ไปดูกังหันลมข้างบนนะคะ ที่ราบสูงอะค่ะ ที่ราบสูงอะที่เรามองเป็นเขาอะ แต่ข้างบนเป็นที่ราบอะค่ะ โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลยอะ พาชมบรรยากาศเรื่อยๆนะคะทุกคน สวยมากค่ะธรรมชาติ แถวนี้เขาเรียกว่าอะไร นี่ค่ะ โอ้ ธรรมชาติ สวยงาม ว้าว วันนี้เราจะมาผจญภัยแล้วค่ะ นี่ทางขึ้นเขาแล้วค่ะ นี่ทางขึ้นเขา โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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  โอ้โห เคี้ยวเลี้ยวรถ ถนนก็จะโค้งๆนะคะโค้งไปโค้งมาค่ะตามเขา โอ้โห ถนนก็จะมีรอยทางน้ำไหลเซาะนะคะ ไปไกลไหมเนี่ย นี่ไปได้ไหม รถที่มาก็จะต้องแบบลุยๆหน่อยนะคะ มาดูจากถนนแล้วก็มีรอยน้ำเซาะ น้ำไหล ถ้ารถไม่แรงก็จะขึ้นไม่ได้นะคะ ผจญภัยไร้พรมแดน <laughs> ทุ่มทุนสร้างมากเลยค่ะทุกคน <laughs> โอ้โห ดูถนน โอ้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  โอ้ โอ้ทุกคนเราขึ้นมาสูงแล้วนะคะ คนเราขึ้นมาสูงแล้วโอ้โหเรามอง โอ้จอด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  โอ้เราขึ้นมาสูงแล้วค่ะเราขึ้นมาสูงแล้วค่ะทุกคนโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยเรามองไปเป็นบ่อจริงๆด้วย เหมือนเราอยู่ในบ่อเลยค่ะทุกคน เหมือนเราอยู่ในบ่อเลย โอ้โอ้โอ้ my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้นี่ไงนี่ไงตรงที่พวกเราอยู่น่ะ โอ้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะเราจะถ่ายมาดูข้างล่างให้นะคะ เราจะถ่ายมาดูว่า ตรงที่เราอยู่อ่ะ เป็นยังไง นี่ค่ะเส้นทางขึ้นไปดูกังหันลมค่ะนี่ขึ้นไปดูกังหันลม โอ้ทุกคนเราลงทุน ปีนเขาเพื่อทุกคนโดยเฉพาะเลยนะคะนี่โอ้สุดยอดค่ะ นี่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  โอ้ยขึ้นมาสูงแล้วนะนี่ มีหน่อไม้ด้วยแวะหาหน่อไม้ดีกว่า <laughs> เฮ้ย นี่มีหน่อไม้ด้วย นี่หน่อไม้ หน่อไม้ป่านะนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ใกล้จะถึงข้างบนแล้ว โอ้ถนนตรงนี้ดีหน่อยเนาะ พอใกล้จะถึงข้างบนถนนดีหน่อย นี่ค่ะโอ้โหรถเราก็แรงมากเลยนะคะ เหมือนกับทางวิบากเลยค่ะ คนถือกล้องก็เหมือนเข้าทรงเลยค่ะตอนนี้ <laughs> หัวก็สั่นงักงักงักเลยค่ะตอนนี้ โอ้ ทุกคนเราพิชิต ที่ราบสูงแล้วค่ะนี่ที่ราบสูงเรามาถึงแล้ว นี่ค่ะถึงแล้วถึงแล้วที่เรามองมาเป็นเขาน่ะ นี่เราขึ้นมา ถึงตรงนี้แล้วโอ้ มีบ้านคนค่ะนี่มีบ้านคน อุ้ยที่เขาราบเลยนะที่เขาราบเรียบเลยอะ ที่จอดรถแถวนี้ได้ไหม เขตชุมชน นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ แวะถ่ายรูปได้นู่นตรงก้อนหินน่ะ นู่นน่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูป จุดชมวิวให้ดูนะ ตอนนี้เรา ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะที่เรามองมาเป็นเขาน่ะมันเป็นที่ราบหมดเลยค่ะเป็นที่ราบแบบว่ามีบ้านคน มีบ้านคน นี่จุดชมวิวของเขานี่ นี่ทุกคนกังหันลมที่เราเห็นน่ะนี่เห็นไหมคะนี่ นี่กังหันลม ที่เรามองมาจากแถวบ้านเราอ่ะที่เราเห็นน่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย กรุณาติดต่อก่อนเข้าพื้นที่ อันนี้เป็นพื้นที่ของ ราชการเหรอ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวทิวทัศน์นะ นี่ทุกคนเราอยู่ข้างบนแล้วนะนี่ เราอยู่ข้างบนแล้วนะคะเรามาถึงข้างบนแล้ว นี่ตรงนี้ตรงน่าจะเป็น จุด จุดชมวิวดาวบนดิน นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่า จุดชมวิวดาวบนดิน ศรีสุริยะฟาร์ม แต่ละจุดเขาก็จะมีชื่อต่างกันนะคะ บางจุดก็จะมีชื่อว่า จุดชมทะเลดาว นี่ค่ะ นี่เราจะพาทุกคน นี่ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะคะ เราอยู่ข้างบนที่เรามองเป็นเขาอะค่ะ นี่ข้างล่างน่ะ มันเหมือนเราอยู่ในบ่อเลยนะคะ มันเหมือนเราอยู่ในบ่อในทะเลเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพ เหมือนเราอยู่ในทะเลเลยค่ะ <coughs> นี่ตรงนี้เป็นเนินชมวิวเขา เป็นเนินชมวิวนะคะนี่ นี่ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ตรงนู้น นี่พวกเราจะอยู่แบบในที่ลุ่มๆตรงนั้นนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นที่ราบสูง ที่ราบสูง เห็นไหม เห็นเขาไหมคะ ที่ราบสูงที่เรามองมาเป็นเขานะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ที่เรามองมาเป็นเขาน่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ที่ราบสูง ที่ราบสูงตรงนี้นะ แล้วเราอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะ เราอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนอยู่ในทะเลไหม เหมือนอยู่ในสระน้ำใหญ่ๆไหมเนี่ย นี่ค่ะ นู่นกังหันลม กังหันลมที่เรามองมาน่ะ นู่นกังหันลมที่เรามองมาน่ะ เป็นแถวที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้เรามาพาทุกคนมาดูถึงที่แล้วนะคะนี่ พามาดูที่ราบสูงถึงที่แล้วค่ะ ค่ะ ใกล้มากค่ะ เรามาถึงที่เลย ตามคำเรียกร้องค่ะ มี FC บอกว่าให้พาขึ้นมาดูข้างบนหน่อยว่าเป็นยังไง วันนี้เราจัดให้ค่ะ เราจัดให้ คนดูดินี่ไงที่ราบสูงอ่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เนี่ย นี่ในบ่อ จุดชมดาวบนดิน มีหลายจุดนะคะ เขาก็ตั้งชื่อต่างกันไป นี่ค่ะ ข้างล่างเขาก็จะทำการเกษตร ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลัง เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะข้างล่างอ่ะ นะคะนั่นเป็นไร่อ้อยเป็นไร่อ้อย ข้างล่างเลี้ยงวัวนม บ้านเราอยู่ตรงไหนเนาะบ้านเราจะเขาตรงนี้บังค่ะเนี่ย บ้านเราจะเขาตรงนี้บัง นี่ค่ะที่เรามองมาเป็นเขาน่ะ ที่เรามองมาเป็นเขาเป็นแนวยาวอ่ะ ข้างบนมันเป็นที่ราบหมดเลยค่ะนี่ข้างบน ให้ดูข้างบนนะคะ เนี่ย ข้างบนเป็นที่ราบหมดเลยค่ะ ก็จะมีบ้านมี ทำไร่ทำอะไร ที่ราบเรียบไปหมดเลยค่ะเนี่ย มีถนนหนทางมีรีสอร์ทมีจุดชมวิว ที่ราบสูง นี่ค่ะที่ราบสูงของจริงเลยเนี่ย ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดใหม่อีกค่ะว่า มีตรงไหน ที่สวยๆอีกเราจะเก็บภาพมาฝากนะคะ